คุณคิดว่าคุณกล้าพอที่จะท้าทายตำนานที่ฝังลึกในสถานที่ร้างไหมครับ และจะทำอย่างไร เมื่อเสียงที่คุณตามหามันต้องการให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของบทสวดนั้น กลางป่ารกร้างริมถนนสายเก่า มีโรงเรียนไม้สองชั้นตั้งอยู่โดดเดี่ยว ป้ายชื่อที่หลงเหลืออยู่หน้าประตูยังพออ่านได้ว่าโรงเรียนบ้านหนองคู ปิดการเรียนการสอนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก ยกเว้นพวกวัยรุ่นคึกคะนองที่อยากพิสูจน์เสียงสวดมนต์ยามค่ำที่ชาวบ้านพูดถึงกันมาหลายสิบปี ค่ำวันศุกร์หนึ่งในฤดูฝน บอยกับเพื่อนอีกสามคน คือ นัท เอก และมีน ขับรถเข้ามาจอดตรงหน้าประตูเหล็กขึ้นสนิม พวกเขาเอาไฟฉายคนละบกรอก เตรียมกล้องไว้ถ่ายคลิปคอนเทนต์ผีลงช่อง YouTube บอยผู้ใส่กล้องพร้อมรอยยิ้มว่า
คืนนี้เราจะมาพิสูจน์กันครับทุกคน ว่ามันมีเสียงสวดมนต์จริงหรือเปล่า ถ้าเจอก็จะจัดเต็มให้ได้ยอดวิวถล่มทลายไปเลย
เสียงจิ้งหรีดและลมพัดต้นไม้ดังแทรกความเงียบ บอยและเพื่อนๆผลักประตูเหล็กเข้าไป แอดโดดโดดดเสียงดังสะท้อนก้องไปทั่ว ราวกับเป็นการเปิดประตูป่าช้า พวกเขาเดินเข้าไปในอาคารเรียนหลังใหญ่ กลิ่นอับของไม้เก่าๆ และฝุ่นเข้าปะทะจมูก พื้นไม้ดังเอียดอาดทุกย่างก้าว พวกเขาเห็นโต๊ะเก้าอี้ผุพังกองรวมอยู่ตรงมุมห้อง ที่กระดานดำยังมีลายชอล์กสีขาวเขียนค้างไว้ว่า บทสวดมนต์วันศุกร์ ลายมือที่บรรจง แต่ก็ดูเก่าแก่จนน่ากลัว เวลาเก้านาฬิกา นัดตั้งกล้องไว้ตรงกลางห้องเรียน ส่วนเอกกำลังเปิดเครื่องบันทึกเสียง พวกเขาปิดไฟฉายลง ให้ความมืดเข้ามาปกคลุม เหลือเพียงแสงจันทร์สลัวสลัวที่ลอดผ่านหน้าต่าง มีนถามพลางหัวเราะเบาๆ แต่แฝงความกังวลว่า
จะเริ่มสวดกี่โมงกันนะ ถ้าไม่มาก็จะได้กลับบ้านแล้ว
บอยตอบอย่างใจเย็น
ถ้ามีจริง ก็น่าจะหลังสามทุ่ม รอหน่อยวะคอนเทนต์มันรอเราอยู่
พวกเขานั่งรอฟังอยู่ในความเงียบ ลมเย็นพัดเข้ามาจากหน้าต่างที่ไม่มีบาน กลิ่นธูปจางๆลอยมากับลม ทั้งที่ไม่มีใครจุด และทันใดนั้น เสียงเด็กหลายสิบคน สวดประสานกันดังจากชั้นบนอย่างชัดเจน เสียงสวดมนต์ดังชัดเจนและพร้อมเพรียงจนไม่มีข้อคังขา พวกเขาทั้งสี่รีบคว้าไฟฉายแล้ววิ่งขึ้นบันไดอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขาขึ้นไปถึง ห้องนั้นกลับว่างเปล่า มีเพียงโต๊ะครูตัวหนึ่งที่เต็มไปด้วยรอยไหม้และรอยขีดข่วน เอกยกกล้องขึ้นถ่าย หน้าจอแสดงเงาคนหลายคนยืนเรียงแถวอยู่หลังโต๊ะ เงาที่ดูเหมือนเด็กนักเรียน แต่เมื่อหันกลับไปมองด้วยตาเปล่า ไม่มีใคร มีนกระซิบเสียงสั่นว่า
ลงก่อนเถอะวะ กูไม่โอเคแล้ว
บอยเสียงแข็ง
ใจเย็นมีน เราต้องได้หลักฐาน
แต่แล้วเสียงสวดมนต์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังจากภายในห้องนั้นเอง และมีเสียงผู้หญิงที่ฟังดูเหมือนครูสั่งการ เสียงครูบอกว่า
เด็กๆ พวกเราต้อนรับเพื่อนใหม่หน่อยลูก
พวกเขารีบวิ่งลงมา แต่ตรงทางเดินกลับยาวผิดปกติ ทั้งที่ตอนไปแค่ไม่กี่ก้าว ตอนนี้กลับเดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงบันได เหมือนทางเดินถูกยืดออกไปไม่สิ้นสุด เสียงสวดมนต์เริ่มดังใกล้ขึ้น และตามมาด้วยเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ เสียงที่ฟังดูเหมือนกำลังสนุกสนานกับการไล่ตาม เสียงเด็กพูดว่า
ครู ครูอย่าปล่อยหนูไว้คนเดียว ครูมาอยู่กับหนูสิ
บอยหันกล้องไปทางเสียงนั้น เห็นเงาเด็กนักเรียนหญิงผมเปีย ยืนหันหลังอยู่หน้าห้องเรียนที่พวกเขาเพิ่งออกมา เมื่อไฟฉายส่องถึง เธอหันกลับมา ดวงตาทั้งสองว่างเปล่า ไม่มี แววตา แต่รอยยิ้มกลับกว้างจนถึงแก้ม เป็นรอยยิ้มที่ไม่เป็นธรรมชาติ และพร้อมกันนั้น เสียงเคาะก็ดังขึ้นจากกำแพง ก๊อก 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 กล้องร่วงลงพื้น ภาพสุดท้ายที่ถูกบันทึกไว้คือ เด็กๆหลายสิบคนยืนล้อมพวกเขาไว้ ใบหน้าของพวกเขาซีดเซียว ทุกคนมีรอยยิ้มที่ผิดปกติ และเสียงสุดท้ายที่บันทึกได้คือ เสียงของนัทที่ร้องขอความช่วยเหลือ รุ่งสาว ชาวบ้านเจอรถกระบะของบอย จอดอยู่หน้าประตูโรงเรียน ประตูถูกปิดสนิท และก็ไม่มีใครพบพวกเขาทั้งสี่อีกเลย ตำรวจเข้ามาตรวจสอบแต่ก็ไม่พบร่องรอยใด ๆ ยกเว้นกล้องที่ตกอยู่พร้อมภาพสุดท้ายที่บิดเบี้ยว คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ๆเล่าว่า เสียงสวดมนต์ดังกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มีเสียงคนหนุ่มสาวสี่คน สวดปนอยู่ด้วย เสียงสั่นๆ ราวกับกำลังร้องไห้ เสียงสวดมนต์เสียงใหม่
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต ขออย่าให้เราต้องสวดต่อไปเลย
ขออย่าให้เราต้องสวดต่อไปเลย
เสียงสวดมนต์จากโรงเรียนบ้านหนองคูจะยังคงดังขึ้นทุกคืนวันศุกร์ และมันจะดังไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีนักเรียนใหม่ที่ตัดสินใจเข้ามาพิสูจน์เสียงสวดมนต์ในโรงเรียนร้างนี้อีกครั้ง คุณคิดว่าบอยและเพื่อนๆ ได้กลายเป็นครู หรือเป็นเพียงเด็กนักเรียนใหม่ที่ต้องร่วมสวดมนต์ไปจนกว่าโรงเรียนแห่งนี้จะเปิดการเรียนการสอนอีกครั้งครับ